ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อย bot ใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land New World หรือว่าเกมถังซาน MMO นั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราอยู่กับ ID ของคุณเดียโบกันอีกเช่นเคย แต่ว่าในคลิปนี้เราไม่ได้มารีวิวอะไรนะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับตัวละครล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาในเกมเนาะแล้วก็เป็นตัว UR ตัวแรกด้วยนั่นเองก็คือตัวละครถัง 5 ระดับ UR นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันเป็นตู้ที่มีระยะเวลากิจกรรมด้วยปัจจุบันตอนนี้ผมอัดคลิปวันที่ 20 มกราคมเนาะระยะเวลาเหลือประมาณ 3 วันกับอีก 14 ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับ ก็ตีๆไปว่าประมาณเหลือ4 วันใช่ไหมกิจกรรมเนี่ย ถ้าออกไปแล้วนะครับ ยังมีโอกาสได้ถังห้าวอยู่ไหม มีโอกาสนะครับ เพราะว่าตัวละครถังห้าวเนี่ย มันจะไปอยู่กับตู้ UR ปีปีตงในอนาคต อาจจะอีกประมาณ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ ปีปีตงอาจจะเข้ามาก็เป็นไปได้นะครับ ก็ต้องมารอดูแล้วกัน เพราะว่าปีปีตงเป็นตัวละครระดับ UR เหมือนกัน แต่ถ้าเทียบกันระหว่างปีปีตงกับถังห้าวเนี่ยนะครับ ผมมองว่าถังห้าวอาจจะเป็นตัวละครที่ใช้การใช้งานได้กับหลาย ๆ สายมากกว่าปีปีตง เพราะปีปีตงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่บวก stack damage พิษประมาณนั้น เพราะฉะนั้นตัวละครที่เหมาะกับตัวปีปีตงเนี่ยก็อาจจะเป็นถังซานแล้วก็อ้วนไฟตัวที่สามารถ stack สถานะผิดปกติได้ไง แต่ว่าถังห้าวอ่ะถ้าเรามาดู skill ของเขานะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ย ผมค่อนข้างเชียร์ให้เปิดแล้วกันนะครับ เพราะว่า passive ของเขาเนี่ยก็คือขณะถังห้าวกำลังสู้ในทีมนะครับ สหายที่ครอบครองเนี่ยนะครับจะสร้าง damage เหนือชั้นเนี่ยภายใน 10 วินาทีเนี่ยพลังโจมตีของตนเองจะเพิ่มขึ้นมา 5%เลย สามารถทับซ้อนได้ 6 ชั้นนะครับ แล้วก็ทุกๆ 1 วิเอฟเฟกจะกระตุ้น 1 ครั้ง แล้วก็เราอ่ะจะได้กำลังมาด้วย 6%นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าถังห้าวอ่ะลงในทีมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นตัวหลักนะครับ เพราะว่าเราทดสอบดูแล้วเนาะว่าถังห้าวเล่นเป็นตัวหลักเนี่ย ถ้า ID ของคุณเดียโบเนี่ยสร้าง damage ได้ประมาณ 150 H ถ้าเป็นหลงหลงเป็นตัวหลักตัวเดียว สร้าง damage ได้ประมาณ 170 H ประมาณนี้หลงหลงยังทำ damage ได้ดีกว่าถังห้าว แต่อย่างที่บอกคือเอฟเฟกของเขาอ่ะมันออกแบบมาเพื่อเข้าไปลงเป็นตัวรองในทีม ก็คือใส่แบบนี้ครับ หลงหลงเป็นตัวหลัก ถังห้าวใส่เป็นตัวรอง โง่ๆยืนเฉยๆเลย เราก็จะได้เอฟเฟกตัวนี้มา เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ทดสอบเนี่ยหลงหลงเป็นตัวหลัก ถังห้าวเป็นตัวรองเนี่ย damage จะกลายเป็น 255 H นะครับ damage เพิ่มขึ้น 80 H เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่ายังไงถังห้าวเนี่ยผมมองว่าควรเปิดแล้วกัน แต่ถามว่าเปิดดาวไหนคุ้มนะครับ ผมมองว่าดาวเดียวก็พอแล้ว เพราะว่าอะไรสังเกตครับ ถ้าเราเอาถังห้าวแบบไม่มีอะไรเลยเนี่ยเข้ามาอยู่ในทีมใช่ไหม สมมุติเราตีติด critical สีลุ้งก็คือ damage เหนือชั้นใช่ไหมครับ ภายใน 10 วินาทีเนี่ย damage เราจะเพิ่มขึ้นมา 5%แล้วเอฟเฟกต์มันจะกระตุ้นทุกๆ 1 วิใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องโจมตีติด cri ต่อจากอีกรอบหนึ่งเนี่ยคริลุ้งนะภายใน 10 วิ ถ้าโจมตีติดคริลุ้งภายใน 10 วินั้น มันจะ stack เรื่อยๆ stack เรื่อยๆ สูงสุดได้ 6 ขั้น แล้วถ้าเราตีติด cri ตลอด มันก็จะอยู่อย่างนั้นตลอด มันจะไม่หายไป เพราะฉะนั้นเอฟเฟกตัวนี้มันเป็นเอฟเฟกที่ถ้าเราโจมตีติด cri ตลอดภายใน 10 วินาทีอ่ะ มันจะอยู่ตลอดเลย เริ่มต้นมาเนี่ย ถ้าเราเป็นตัวดาวเดียวเนาะใช่ไหมเราจะได้ damage เพิ่มขึ้น 5%ทับซ้อนได้ 6 ขั้นนะครับ เราจะได้ damage 30%แล้วเริ่มต้นมา วิญญาจารย์เนี่ยจะเพิ่มกำลัง 6% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครหลายๆคนเนาะมาคอมเมนต์ผมอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยผมโชคดีมากเลยครับแบบเปิดกาชากดคลิกครั้งเดียวได้ถังห้าวมาบอกเลยว่าชิวๆบอกเลยว่าโชคดีมากๆเพราะว่าถ้าสมมุติเราจะทำขึ้น2ดาวลุงนะครับ2ดาวลุงเนี่ยนะครับจะใช้เงินประมาณ400ดอลลาร์ประมาณ 12,000 นะครับซึ่งมันจะเพิ่มในส่วนตัวของ damage ที่ทับซ้อนได้จาก 5% เนี่ยกลายเป็น 6.6% แล้วกำลังจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 12 จาก 6 ใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่าดีแต่คุณต้องมีเงิน 12,000 นะ แล้วถ้าคุณจะทำ5ดาวลุงตันเนี่ยใช้เงินประมาณ950ดอลลาร์เพราะว่าผมเป็นคนเปิดให้คุณเดียโบไง มันจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าๆนะครับซึ่งตัวของ กำลังเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาจาก 12 เนี่ยกลายเป็น 13.7 เพิ่มขึ้นมา 1% นะครับแล้วก็ตัวของโจมตีติดคริเหนือชั้นเนี่ยหรือว่าคริลุงเนี่ยจะได้ damage เพิ่มขึ้นมา 7% เพราะฉะนั้นถ้าเราเติมสุดเลยเนี่ย ก็คือประมาณ 30,000 กว่าบาทเราจะได้ stack damage อยู่ที่ประมาณ 42% แต่ว่าถ้าเราโชคดีเปิดได้แค่ 1 ตัวเราจะได้ stack damage 30% เพราะฉะนั้นถังห้าวอ่ะผมมองว่า 1 ดาวอ่ะเอามาเข้าทีมได้เลยครับเพราะว่าเรารอแค่ติดคริเหนือชั้นเรา stack damage ได้แล้วหลักๆเลยผมเลยมองว่าตัวเนี้ยมันน่าเปิดมาใช้เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปรอตู้ปีปีตงก็ได้อันนั้นก็ได้นะแต่มันก็โอกาสน้อยกว่าตัว rate ตู้ไงแล้วก็ปีปีตงเนี่ยถ้าใครอยากเปิดนะครับก็เป็นพวกอ้วนไฟถังซานเนี่ยอันนั้นคุ้มนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสาย damage เลย damage จ๋าๆอย่างเงี้ยเป็นพวกปูกระบี่ถังห้าวอย่างเงี้ยนะครับจูชิงเสียวอู่ตัวที่มันต้องการโจมตีเพียวๆผมมองว่าอย่างไงถังห้าวก็จำเป็นอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นหลักๆเลยก็คือใครจะรอปีพี่ตรงเนี่ยก็ได้แหละนะครับเผื่อหลุด rate อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองว่าถังห้าวได้มาสัก1ตัวก็ดีแล้วนั่นเองนะและก็ระยะเวลาในตอนนี้เหลืออีกประมาณแค่3วัน4วันแค่นั้นเองก่อนที่ตู้เขาจะออกนะครับก็ได้มาสัก1ตัวก็อุ่นใจแล้วกันนะฮะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ